สวัสดีครับ Hi everybody.
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A P M Channel เด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มาแม่พรรณสิพากินมากินอ่อมเครื่องในไก่เด้อพี่น้องมื้อนี้แม่พรรณอ่อมเครื่องในไก่ใส่ผักอีเลิศ
คักขนาด
แม่พรรณซื้อใบผักอีเลิศมาแม่แม่พรรณก็เลยคิดอยากกินแม่พี่น้องอ่อมเครื่องในไก่แม่พรรณกินอ่อมเครื่องในไก่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
โว้ย Hi today, uh, hi uh, family A P M channel family. Today I cook by myself today because I want to cook this steak. I cook steak today. It's big one. This one is, I think, I'm not sure. I'm not sure it's uh it's uh what they call
เสือบ่
uh A five. Yeah, like A five. So it's like have like some sort of uh, fat and uh, meat is same time. And my mom, she cooked it. It's also my favorite. We call um
อ่อมเครื่องในไก่
ออมเครื่องในไก่ Is like uh,
Liver.
liver, everything inside the chicken. So we we call อ่อม It's like a soup. And we have some fresh veggie here as usual.
ข้าวเหนียว
And I have sweet and sour sauce. This one homemade and with sticky rice. Let's eat together, everybody.
มาจ้าพี่น้องมามากินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆ
แซ่บคักแซ่บแหน่พี่น้องเอ้ยบอกเลย
อร่อยอ่อมเครื่องในไก่แม่พรรณ
Oh my gosh.
อือหือหอม
Oh my god. Mom. You want some? Sorry guys, my mom, she not she not eat beef. ก่อนที่ปากอุ้ยจะโดนเนื้อ
หอม พี่ น้อง
Before I eat beef, guys, I have to try this
แซ่บ
chicken liver, heart, and everything.
การล่างเอาพี่น้องแซ่บบ่ลูก
สวรรค์
ครับ
แซ่บครับพี่น้องเอ้ยกับข้าวบ้านเราแซ่บสุดแล้วอืมคืออะไรพี่น้อง
อ่อมไก่กระบองปลาแดกหมดเท่านั้นเด้อพี่น้อง
อืมอ้าปากอืมกินแทนพี่น้อง
กระติบข้าวอั่น
กระเทียม
มาจากเมืองไทยเด้อพี่น้องน้าน้าซื้อให้น้าสาวซื้อให้
เดี๋ยวอย่างน้ำเลยพี่น้องเพิ่นนะอย่างน้ำเสร็จแล้วเพิ่นนะพี่นิต้ามาเด้อป้าแมนด้านาแบนด้า everybody open your mouth อืม
ต้องอ่อมเครื่องในไก่แซ่บๆเลยพี่น้องแซ่บหลาย สุดยอด
ว้าว เอ ไฟว์ พี่น้อง สุดๆ
แซ่บบอก
อือฮึ อือฮึ
มะพร้าวสด
ทำอีกมีแหละ สุดๆแม่บอกเลย Open your mouth.
แม่พรรณวันหยุดมื้อนี้พี่น้อง วันหยุดแม่พรรณแต่ว่าลูกชายไปเฮ็ดงาน
อืม อัดเข้าไป
เป็นเวียกอยู่เรือน มื้อใดวันหยุดจั่งได้เฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องพี่น้อง เวียกเรือน กินแบบมีความสุขบ่ลูกเธอ
อืม
ลูกชายเดียว <laughs> ต้องกินด้วย
ไม่ว่าให้มันรู้ไป
เต้นเต้น พี่น้องว่าอุ้ยกินกินแบบมีความสุข กินไปเต้นไป แม่ใส่ แม่ใส่อันบักพริกดิบโอ้บักพริก
ลูกโดด
บักพริกแห้งแม่ลูกโน่บักพริกแห้งมันเลยเผ็ดแห้ง ใส่บักพริกแห้งมันเลยเผ็ดแห้ง บักพริกแห้ง
ทำกินดูพี่น้องแซ่บไปเลย
บักพริกแห้งบ้านเฮาพี่น้อง
เครื่องในไก่อ่อมเครื่องในไก่แซ่บไปเลย ทำดูนะครับ It's very good, fam. If if you like to try, just you you can ask me for the recipe. I will ask my mom to tell you guys.
ครับ
Thank you for support um us, the family from Vietnam. Thank you so much. And from Laos, everywhere in the world, we thank you so much for watching us.
เผ็ดเผ็ดพี่น้องแม่พรรณใส่อันบักพริกอันบักพริกจินดาไหมจ้าเขาส่งมาจากเมืองไทยไหมพี่น้องบักพริกแห้งไหม แม่พรรณซื้อไปเป็นถุงบักใหญ่เลยพี่น้อง
อืม
ไปถ้าคั่วเองแม่จ้า คั่วเองแม่พรรณเฮ็ดคั่วข้าวคั่วเองคั่วบักพริกเองได้จ้าแม่พรรณบ่ได้ซื้อ
พริกเรา
บักพริกเขาส่งมาจากเมืองไทยแม่พรรณซื้อบักพริกแห้ง
อืม
อือ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งฮ้อน เผ็ดฮ้อนเข้ากันนะมัน
อืม
ไม่เผ็ดไม่ฮ้อน
กับข้าวเหนียวเข้ากันครับ
อือฮึ ข้าวเหนียวฮ้อนอ้อมฮ้อน
อืม
ฮ้อนเผ็ดบัดนี้โอ๊ยตาย
แซ่บ สุดมาก
เผ็ดบ่เผ็ดเบิ่งกันเบิ่งปากกับดัง จนแดงหมดพี่น้อง เฒ่าแล้วกินเผ็ดบ่ค่อยได้พี่น้อง แต่ว่าลูกชายสู้ตาย
เนื้อที่นี่ ได้เลย จะไปซื้ออีก ที่ไหนวะ เราไปซื้อที่
ร้านสิไง
แรนนะเออ
เออ
ดีเลยอ่ะ แบบ
แลนซ์
perfect อ่ะ อืม อืม
เขาแรงได้อพี่น้องนี่เขาแรงกับลูกชาย เมืองไทยก็สิปีใหม่แล้วเนาะจ้าสวัสดีปีใหม่เด้อค่ะต้อนรับปีเอ้ยปีเก่าผ่านไปปีใหม่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้ทุกคนเด้อค่ะทุกครอบครัวค่ะ ความสุข เฮงๆปังๆทุกคนเด้อเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงยูทูบเบอร์ก็ได้ ขอให้เฮงๆปังๆเด้อจ้า
เฮงๆปังๆครับ
ร่ำรวย เฮงๆปังๆทุกคนค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณทุกสู้ผู้ทุกคนที่ เป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมาเป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณหลายๆจ้า โอ้ยแม่พรรณเผ็ดหลายแม่พรรณสิบ่ผิดบ่ถูกหรอ แม่พรรณเผ็ดพี่น้องเผ็ดแห้งอีหลี มันเป็นบักพริกบักพริกแห้งแม่ลูกมันเลยเผ็ดแห้ง
อุ้ยไม่เผ็ดนะแม่อุ้ยชอบ I like it.
แม่เรา อยู่กินเผ็ด
My mom, she's spicy, but I like it. Look.
ลูกกินเผ็ดได้เนาะลูก อร่อยอร่อยพี่น้องอ้อม ใส่อัน
The family from Vietnam, if you wanna eat, I know you like it. So you can ask us about the recipe, okay? You can cook it. It's very good.
Mm.
เผ็ด น่ารักพี่น้องกับแม่เพชรเนี่ย ขอบคุณนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้แม่พรรณโดยดีเสมอมาขอให้ทุกคนมีความสุขเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูแลจับมือแม่พรรณไว้แน่นๆด้วยดีเสมอมาด้วยค่ะ รักแพงแบ่งปันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะรักแพงแบ่งปัน Please subscribe and like and share for us. Thank you for all my friends for support for us all the time. Thank you. See you again next. Bye bye.
Bye.